สวัสดีค่ะเด็กๆ เรามาเจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้พบกับคุณครูการและคุณครูเจี๊ยบค่ะ
สวัสดีค่ะครูการ
สวัสดีค่ะคุณครูเจี๊ยบ
ค่ะวันนี้นะคะเด็กๆเราจะมาเรียนหน่วยที่ห้านะคะอวัยวะสัมผัสเรื่องที่หนึ่งก็คือตากับการมองเห็นนะคะ อ่าตาของคนเรามีอยู่สองข้างด้วยกันนะคะครูการสองข้างนะคะในดวงตาของเราเด็กๆลองสังเกตดูนะคะจะมีทั้งตาขาวและตาดำนะคะ
ใช่ค่ะ
รอบๆตาจะมีเปลือกตาด้านบนและด้านล่างที่เปลือกตานะคะจะมีขนตาเล็กๆขึ้นเรียงรายกันอยู่นั่นเองนะคะ อ่ะทีนี้ เด็กๆทราบไหมคะดวงตามีประโยชน์อย่างไรอ่ะครูการคะดวงตามีประโยชน์อย่างไรคะ
ค่ะดวงตานะคะมีประโยชน์ในการมองเห็นสิ่งต่างๆรอบตัวเด็กๆเลยอ่ะเด็กๆลองสังเกตดูสิคะว่า สิ่งต่างๆรอบตัวเราเนี่ยเรามองเห็นอะไรบ้างค่ะ
อ๋อเห็นเยอะแยะเลยค่ะครูการด้านหน้าด้านข้างมองเห็นอยู่ค่ะครูการ
ค่ะ
ค่ะ อ่ะทีนี้นะคะ ตาของคนเราจะมองทางไหนได้บ้างคะครูการเราสามารถมองทางไหนได้บ้างคะโฟกัสทางไหนได้เอ่ย
อ่ะ ค่ะตาของเรานะคะอย่างแรกเลยเห็นไหมเรามองไปข้างหน้าเลยค่ะเห็นด้านหน้าเลยค่ะ
ด้านหน้าค่ะครูการ
ค่ะต่อไป ด้านบนเลยค่ะครูเจี๊ยบ
อ๋อเรามองขึ้นไปข้างบนค่ะ
เห็นหลอดไฟ
ค่ะ
อ่าต่อไป ด้านซ้ายค่ะ
ด้านซ้ายค่ะครูการ
ต่อไปด้านขวาค่ะ
ด้านขวาค่ะ
อ่า
แล้วก็มองด้านล่างได้ไหมคะครูการ
ด้านล่างมองได้ค่ะครูเจี๊ยบ
อืมค่ะครูการ แล้วข้างหลังล่ะคะครูการมองเห็นไหม
มองข้างหลังคุณครูการมองไม่เห็นอะไรเลยค่ะ
ใช่ไหมถ้าเราอยากเห็นข้างหลังเราต้อง ทำไงคะ
หันหลังกลับไปค่ะ
หันหลังกลับไปมองใช่ไหมคะถึงจะเห็นใช่ไหมคะเพราะเราไม่สามารถหันคอได้ไปข้างหลังเนาะโอเคค่ะครูการ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อ่ะทีนี้วันนี้ คุณครูเจี๊ยบกับครูการจะมาสอนการมองลงด้านล่างถูกไหมคะ
ใช่ค่ะ
มองภาพลงด้านล่างนะคะโดยครูเจี๊ยบจะมีไม้บล็อกมาให้เป็นรูปอ่าเดี๋ยวต่อแป๊บนึงนะคะเด็กๆอ่ะต่อเป็นรูป ต่อเป็นรูปแบบนี้นะคะอ่าต่อเป็นรูปแบบนี้เด็กๆมองตอนนี้เด็กๆมองข้างหน้าเด็กๆจะเห็นเป็นรูปอะไรเอ่ย อ่ะมองเห็นข้างหน้าก็จะเป็นรูปอ่ามีไม้บล็อกต่อ เรียงมานะคะแล้วก็มีต่อขึ้นข้างบนแบบนี้แล้วก็ต่อไปด้านหน้าแบบนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
แต่ทีนี้ถ้าเรามองจากข้างบนนะคะเราจะได้ภาพไหนคะครูการ
อ่าภาพด้านบนนี้เลยค่ะ
อ๋อเป็นลักษณะเหมือนตัว L คว่ำใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อ๋อ เราจะได้ลักษณะแบบนี้เนาะถ้าเรามองจากด้านบนนะคะเดี๋ยวเด็กๆลองไปต่อไม้บล็อกดูแล้วเรามองลงมาดูนะคะว่าจะได้แบบนี้ไหม อ่ะทีนี้ต่อไปอีก อีกสิ่งหนึ่งอ่ะเดี๋ยวมาดูอีกอันนึงนะคะอันนี้ถ้าครูการมองด้านหน้าเราจะเห็นเป็นรูปอะไรคะ อ่า
ถ้าคุณครูการมองด้านหน้าจะเห็นเป็นรูปบ้านค่ะคุณครูเจี๊ยบ
อ๋อรูปบ้านแต่ถ้าเรามองจากข้างบนเราจะเห็นเป็นรูปอะไรคะ
โอ้เป็นรูปหลังคาเหมือนหลังคาเป็นสามเหลี่ยมค่ะ
อ๋อเป็นสามเหลี่ยมใช่ไหมคะ
ใช่แล้วค่ะ
เด็กๆถ้ามีไม้บล็อกลองเอาไปต่อดูนะคะแล้วมองจากข้างบนอันนี้คือการมองเห็นจากด้านบน
บนค่ะ
นะคะแต่ทีนี้ถ้ามองเห็นจากด้านหน้าล่ะ อ่าอันนี้คุณจะมีสิ่งนี้มาให้มองเห็นจากข้างหน้าอันนี้คือรูปอะไรคะครูการถ้ามองจากข้างหน้าเป็นรูปอะไร
อ่า อ่ามองรูปข้างหน้านะคะเราจะเห็นเป็นรูปสี่เหลี่ยมค่ะครูเจี๊ยบ
อื มค่ะครูการถูกต้องค่ะถ้าเรามองจากข้างหน้ามันจะเป็นรูปสี่เหลี่ยมนะคะแต่ทีนี้อันนี้ล่ะคะครูการ
อ่าถ้ามองข้างหน้านะคะจะเห็นเป็นรูปวงกลมค่ะ
รูปวงกลมอ่าเด็กๆลองวาดรูปตามสิ่งที่เห็นนะคะเห็นรูปสี่เหลี่ยมวาดรูปสี่เหลี่ยมเห็นรูปวงกลมเด็กๆลองวาดรูปวงกลมดูค่ะมีลักษณะเป็นอย่างไรต่อไปอันนี้คือรูปทรงอะไรคะครูการ
ทรงสามเหลี่ยมค่ะ
อ่าเด็กๆมองเห็นไหมคะสามเหลี่ยมเป็นแบบนี้นะคะเด็กๆก็ลองวาดรูปสามเหลี่ยมตามดูนะคะอ่ะต่อไปนะคะ อันนี้เราเรียนเรื่องการมองเห็นใช่ไหมคะครูการ
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ
อ่าวันนี้ เรื่องของการมองเห็นก็ จะมีเท่านี้แต่คุณครูเจี๊ยบกับครูการก็จะมีเรื่องเพิ่มเติมในการดูแลรักษาดวงตาของเรานะคะ ช่วงนี้โรคกำลังระบาดใช่ไหมครูการไม่ควรนำมือมาขยี้ดวงตาเดี๋ยวเชื้อโรคจะเข้าไปได้นะคะไม่เอาของแข็งมาจิ้มตากันใช่ไหมเรียนหนังสืออยู่เอาดินสอมาจิ้มตาเพื่อนได้ไหมคะครูการ
ใช่แล้วค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ไม่ได้เลยนะคะ
ไม่ได้ใช่ไหมคะถ้าตาเพื่อนบอดเนี่ยมีอะไรเปลี่ยนไหมคะครูการ
ใช่ โอ้ยดวงตาของเราไม่มีขายนะคะ
เหรอคะถ้าบอดแล้วบอดเลยแล้วมองเห็นไหมคะเราจะมองเห็นไหมคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ มองไม่เห็นเลยค่ะเด็ก
อืมถ้าเราอยากใส่เสื้อสีแดงเนี้ยเราจะรู้ไหมว่าเราใส่เสื้อสีอะไรถ้าตาบอด
ๆไม่ไม่รู้ค่ะครูเจี๊ยบอ่าเราจะมองไม่เห็นอะไรเลยค่ะถ้าเราตาบอดนะคะ
อืม ใช่ไหมเพราะฉะนั้นดวงตานะคะสำคัญที่สุด
ค่ะ
อย่าเอาอะไรไปจิ้มอย่าไปขยี้ตานะคะเดี๋ยวตาบอดเนาะคะครูการอ่าคุณครูเจี๊ยบกับครูการก็ฝากไว้ด้วยนะคะอ่ะ
ค่ะ
จากนี้ไปก็ให้เด็กๆไปฟังเพลงนะคะ ฟังเพลงกันต่อเลยนะคะ
Five body parts I want to learn. No smells flowers I love. Ears listen to music I love. My eyes watch cartoon I love. My tongue taste food I love, and my two hands have flowers for my love. Five body parts I want to learn. No smells flowers I love. Ears listen to music I love. My eyes watch cartoon I love. My tongue taste food I love, and my two hands have flowers for my love.